กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องโบบารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆก็ วันนี้นะคะ EP ที่ 229 นะคะ ตรงกับ วันที่ 16 นะคะ ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยเนาะพี่เนาะก็เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องมีพระมาให้ชม 1 ชุดชอบพระองค์ไหนรายการไหนฝากช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถโทรมาได้ที่099เอ้ย0620890157 นะคะพี่ๆแล้วก็เบอร์แอดไลน์นะคะจะเป็น 0992107401 เนาะพระของน้องนะคะ สวยตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอนหลากหลายราคาเนาะก็ต่างที่มาต่างวาระชมไม่ชอบดูไว้ใช่ชอบองค์ไหน ทักไลน์มาหาน้องโบได้เลยนะพี่นะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่รายการแรกเลยเนาะพี่เนาะรายการนี้ค่ะพี่เป็นเต่า นี่ สวยๆเลย รายการนี้เนาะพี่เนาะนี่ มีรอยเจิมนะพี่เนี่ยเหมือนเป็นรอยเจิมตรงนี้ ตรงที่หัวเต่าเหมือนจะเป็นรอยเจิมนะน้องซูมไม่เห็นแบบชัดๆไปกันแบบช้าๆเลยนะพี่นะ รายการนี้สวยค่ะพี่นี่ ขอบตัดนะคะ พี่ขอบตัดนะพี่ชม อันนี้ด้านขวามือน้องนะ นี่ รายการนี้ค่ะ ด้านหลังค่ะพี่เป็นลายยันอักขระแบบนี้เนาะนี่พี่ดูตรงขานะมีเส้นเสี้ยนเนี่ย ตรงเนี้ยเล่นแสงแล้วมีเส้นเสี้ยนด้วยอ่ะพี่ชมกันก่อน ตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้มีเส้นเสี้ยนนะ อันนี้เลยเส้นเสี้ยนแบบนี้ นี่ที่ขา ตรงนี้นะคะ พี่ตรงนี้เขาจะเป็นเหมือนรอยเจิมเนี่ย เป็นรอยเจิมเนาะ รายการนี้ค่ะพี่เป็นเต่า นี่ขอบข้างขอบตัดแบบนี้เลย สวยๆเลยเนาะพี่เนาะรายการนี้นะคะ รายการนี้ค่ะ แบ่งปันให้ที่ 900 บาทค่ะพี่ 900 บาทนะ รายการต่อไปนะคะ พี่นี่เลยเป็นเต่าเช่นกันนะคะ รายการนี้มี 2 องค์นะ แต่ว่าคนละสีกันนะคะ พี่คนละสีนะ ตรงห่วงก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ย ได้มาคู่กันเลยนะคะ พี่ๆรายการนี้เดี๋ยวให้ชมทีละองค์เนาะพี่เนาะเป็นเต่า เอาไปคล้องให้ลูกให้หลานได้เลยนะพี่นะรายการนี้ค่ะน้องแบ่งปันให้ที่รายการละ 400 บาทละกันเนาะพี่เนาะรายการละ 400 บาท รับ 2 องค์ คุยกันได้เลย รายการละ 400 2 องค์นี้น้องให้ 700 ได้นะพี่นะก็เผื่อใครถูกตาต้องใจนะคะ อยากเช่าบูชาก็แอดไลน์มาหาน้องโบได้เลยเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ พี่รายการนี้เนาะนี่เป็นแบบนี้ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระหล่อโบราณเนาะก็มีพี่ๆนะคะที่แบบสนใจพระหล่อโบราณแต่น้องบอกเลยว่าคือมันหายากมากเลยพระอะไรนะที่เป็นที่พี่ส่งรูปมาน้องก็หาให้อยู่เนาะไม่ได้ว่าไม่หาให้นะแต่ว่าถ้าเจาะตามบ้านก็คือถามพวกกันเดี๋ยวถามพวกกันให้อีกทีนึงแล้วกันเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวแต่น้องก็บอกแฟนแล้วแหละแต่ว่าพระที่พี่ให้หานะมันหายากเหลือเกิน รายการนี้นะคะพี่นี่เลยสวยๆเลย เป็นพระหล่อโบราณเนาะเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะรายการนี้ค่ะ ใครชอบ ชมไม่ชอบดูให้ใช่ด้านหลังนะพี่เป็นลักษณะแบบนี้แบ่งปันให้ที่600บาทค่ะพี่รายการนี้ เบาๆค่ะรายการนี้เบาๆเนาะ ก็วันนี้ค่ะวันหวยออกนะเช้าๆแบบนี้ขอให้เฮงให้เฮงให้รวยๆปังๆโชคดีมีชัยมาปิดพระกับน้องไป ปังแน่นอนค่ะพี่ เย็นนี้4โมงเย็นรอเลยเจอเลยเจอได้เลยรายการนี้ค่ะพี่เป็นโบราณเช่นกันนะคะเนื้อหาแบบนี้เลยวันนี้มีหล่อโบราณมาประมาณ3องค์4องค์เนาะก็ชมไม่ชอบดูให้ใช่นะคะชมให้จบคลิปนะพี่นะต้องการรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาหาน้องได้เลยนะจ๊ะ นี่เลยพี่รายการนี้ น้องเอาที่500บาทละกันนะคะพี่ขอ500เนาะรายการนี้ นี่ เป็นพระหล่อโบราณนี่นะขอบตัดมีรอยตะไบลักษณะแบบนี้นะ รายการต่อไปนะคะพี่รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อป่ายเลี่ยมกรอบร้อมเพชรมาแบบนี้เลยกรอบทองร้อมเพชรแบบนี้เลยนะพี่นะ สวยมากเลยค่ะพี่พร้อมห้อยคอเลยนะรายการนี้นะพร้อมห้อยคอเลยพี่ชมเนี่ย เผื่อใครถูกตาต้องใจนะคะรายการนี้น้องเปิดที่900บาทนะคะพี่ขอ900เนาะพี่เนาะรายการนี้ ชมไม่ชอบดูให้ใช่นะคะพิจารณาด้วยตัวท่านนะปีเก่าปีลึกค่ะที่ระลึกค่ะ2478นะคะพี่รายการนี้นะนี่หลวงพ่อไปเปิดที่900บาทแค่ค่ากรอบก็น่าจะ หลักร้อยแล้วเนาะพี่เนาะ เรียมกรอบร้อมเพชรแบบนี้เลย พร้อมห้อยคอเลยเนาะพี่เนาะ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะแอดไลน์น้องมาได้เลย ใครไวใครได้เนาะพี่เนาะรายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระนี่เลยเนื้อชินตะกัวแบบนี้นะคะพี่ รายการนี้แบ่งปันให้เบาๆค่ะ400บาทนะคะพี่อ่ะน้องแบ่งให้แล้วกันเนาะขอ400บาทนี้ขอบข้าง400บาท ไปกันช้าๆนี่เลย ยามเช้าแบบนี้นะคะใครเห็นคลิปเวลาไหนปิดพระกับช่องน้องโบบารมีพระเครื่องขอให้เฮงขอให้รวยเนาะพี่เนาะรายการนี้ค่ะนี่ รายการต่อไปนะคะพี่ช่วงเช้ายามเช้าก็จะเป็นของน้องเนาะช่วงเย็นก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องน้องไว้ด้วยนะคะพี่ๆรายการนี้ค่ะพี่นี่เลย รูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะพี่อันนี้พิมพ์แบบสวยมากเลยใต้ก้นก็เป็นแบบนี้เนาะเป็น ชุบทองนะคะพี่ ชุบทอง รายการนี้ค่ะขอ600บาทนะคะพี่ขอ600บาทใครชอบใครรักทักมาได้เลยนี่600บาท ตรงมือนะคะมือนั่งขัดสมาธิข้างหนึ่ง นี่ ชมให้ชอบดูให้ใช่นะคะพี่ๆ ขอ600ค่ะพี่รายการนี้นะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระพุทธโสธรพระโสธรเนาะ พระโสธรไม่ใช่พระพุทธเนาะ อันนี้หลวงพ่อโสธรนะคะพี่เนื้อ ทองแดงลมดำแบบนี้เลย พี่ดู รายการนี้ค่ะน้องขอ600บาทนะคะพี่600บาทเนาะใต้ก้นนี่ อุดกริ่งกิ่งดังกังวานนะคะอุดกริ่ง เปิดที่600บาทค่ะ แอดไลน์ค่ะมาได้ที่ 0992107401 เลยเนาะพี่เนาะ นี่ รายการต่อไปนะคะพี่นี่เลยเป็นรูปหล่อค่ะพี่ วัดท่าซุงนะคะพี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้เนาะหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่ ใต้ก้นค่ะ องค์สวยมากเลยนะพี่นะรายการนี้สวยมาก รูปหล่อลอยองค์แบบนี้เลยจังหวัดอุทัยธานีค่ะรายการนี้น้องเปิดที่700บาทนะคะพี่ขอ700เนาะพี่เนาะ นี่ เส้นเกษาเส้นผม ชัดเจนสังคตินะคะพี่ดู ใบหูใส่แว่นตาด้วยนะคะพี่ดู ชมไม่ชอบดูไว้ใช่พิจารณาด้วยตัวพี่ๆเนาะพระของน้องนะคะตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอนมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะถ้าเก็บเงินปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทจากยอดเนาะพี่เนาะ รายการนี้ค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญโล่แบบนี้นะคะเป็นเหรียญโล่พระพรหม นี่พระพรหมแบบนี้เลยด้านหลังค่ะเป็นแบบนี้นะรายการนี้ค่ะนี่มียันด้วยพี่มียัน แบบนี้รายการนี้ค่ะพี่น้องเอาที่400 บาทแล้วกันเนาะพี่น้องขอ400 บาทนะคะเป็นเหมือนเขาจะเป็นเนื้อนาคนะคะพี่เนาะ ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะคะพี่ๆสีออกนาคๆนิดนึงค่ะพี่ รายการนี้ค่ะ แปลกตาดีเหมือนกันเนาะ พระพรหมค่ะเผื่อใครถูกตาต้องใจนะคะอยากเช่าบูชาก็สามารถแจ้งน้องได้เลย โทรมาได้เลยนะคะสแตนบายรอรับสายพี่ๆอยู่นะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อหา สวยๆเลยพี่รายการนี้ผิวแห้งๆ ผิวแห้งๆนะมีองค์เดียวนะคะพี่รายการนี้เนาะนี่ หลังเรียบๆแบบนี้ค่ะผิวแห้งๆหลังเรียบๆขอบแบบนี้นะ รายการนี้ค่ะเปิดที่500แล้วกันเนาะพี่น้องขอ500 บาทนะคะ นี่เลย พี่ชมนี่เนื้อหาแกร่งๆสวยๆแบบนี้เลย500ค่ะใครไวใครได้นะ นี่ พี่ดู ตอนนี้ปวดหลังแบบมากเลย รายการนี้ค่ะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ตรงสังคติมีรอยบากตรงนี้เนาะตรงสังคตินะคะมีรอยบากตรงนี้1จุดนะ พี่ชมตรงห่วงเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ขอบตัดเป็นแบบนี้เนาะ นี่ ด้านหลังค่ะเป็นหลังหนุมานนะคะพี่ตรงมีดตรงดาบอันนี้เหมือนจะมีรอยแบบเนี้ยลักษณะแบบนี้นะคะพี่พ.ศ. 2521อ่ะพี่ชม น้องอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องรายละเอียดมากนะคะพี่ๆขออภัยด้วยเนาะพี่เนาะรายการนี้ค่ะเปิดเบาๆค่ะ700 บาทนะพี่นะ ขอ700 บาทแล้วกันเนาะ รายการต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญค่ะเหรียญหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะคะพี่ผิวสวยๆเลยนะพี่นะรายการนี้นะผิวสวยๆเลยอะ ผิวหิ่งๆสภาพเดิมๆค่ะพี่ตรงนี้นะนี่พี่ดูตรงห่วงค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ นี่เลย ตรงห่วงเป็นลักษณะแบบนี้เนาะด้านหลังเหรียญก็คราบดำๆนะคะตามสภาพการเก็บรักษานะคะพี่ๆก็ชมไม่ชอบดูไว้ใช่นะคะนี่พี่ดูขอบเป็นแบบนี้อ่ะรายการนี้ก็700บาทเช่นกันนะจ๊ะพี่700บาทเลย มีองค์เดียวนะคะมีองค์เดียวเนาะพี่เนาะรายการต่อไปนะคะพี่พระอาจารย์มั่นค่ะ ผิวหิ่งๆเดิมๆเลยพี่ หลวงพ่อมั่นเนื้อทองแดงรมดำแบบนี้นะนี่ นี่ ตรงพี่ดู สภาพผิวหิ่งๆเดิมๆเลยนี่น้องซูไม่เห็นแบบชัดๆเลยนะพี่นะ นี่ ด้านหลังค่ะ นี่ เก่าปึกเลยพี่รายการนี้น้องเปิดที่700บาทเช่นกันนะคะพี่700บาทนะ หลากหลายราคานะคะชมไม่ชอบดูใช่เนาะไปกันทีละรายการ รายการนี้หลวงปู่มั่นนะคะพี่นี่พี่ชมขอบ พี่ๆบอกว่าน้องโบแบบ ค่อยๆช้าๆหน่อยเวลาให้ชมขอบเพราะว่า บางทีแบบเขาก็จะดูในคลิปอะเนาะ <laughs> บางองค์แบบไวไปขออภัยด้วยนะคะพี่ๆอ่ะ นี่หมุนให้ดูรอบๆเลย กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่คอยอุดหนุนคอยกดติดตามกันนะคะก็ <coughs> เป็นกำลังใจให้น้องด้วยเนาะพี่เนาะจะได้มีแรงอัดคลิปทุกๆวันเลยนะคะพี่ๆอ่ะรายการนี้ค่ะแบ่งปันให้นะรายการต่อไปนะคะพี่นี่เลยผิว หิ่งๆเดิมๆเลยนะคะพี่เป็น พระนาคปรกค่ะพี่พระนาคปกเนาะท่านเจ้าคุณนรรัตน์ค่ะ รายการนี้สวยมากเลยนะพี่นะนี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะวัดอุ้ม พุทธาราม ผิวหิ่งๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆอ่ะพี่ดู จเลตำรวจตรงรอเรือมีขีดแบบนี้เนาะ เนี่ยตรงรอเรือมีขีดแบบนี้นะคะ ตรงคำว่าจเลมีติดขีดตรงนี้ด้วยนี่ เหรียญนี้ค่ะน้องเปิดที่700บาทเช่นกันนะคะพี่ สภาพตรงจมูกก็แบบ ผิวๆไปบ้างหลุดๆไปบ้าง รายการนี้ค่ะใครชอบใครรักทักมาได้เลยเนาะพี่เนาะ รายการต่อไปนะคะพี่เป็นเม็ดแตงค่ะหลวงพ่อโตนะคะพี่สมเด็จโตค่ะเม็ดแตงหลวงสมเด็จโตด้านหลังเป็นหลวงพ่อโตนะรายการนี้ค่ะเป็นขนาดนี้เนาะน่ารักมากเลยเอาไปเลี้ยงให้ลูกให้หลานได้เลยนะพี่นะรายการนี้น้องขอเปิดที่500 บาทนะคะ หลวงพ่อโตนี่ สมเด็จโต นี่เลย นี่500 บาทค่ะพี่ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระห้าเหลี่ยมแบบนี้นะคะเป็นพระห้าเหลี่ยมแบบนี้เนื้อทองเหลืองเนาะ เนื้อทองเหลืองนี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ด้านหลังมีรอยจานนี่ รอยจานรายการนี้ค่ะพี่800 บาทนะคะพี่มีรอยจานสวยๆเลย มีรอยจานสวยๆเลยนะพี่นะนี่800ค่ะพี่ เล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะคะพี่บอกเลยเนี่ย มีรอยจานชัดเจนนะ <coughs> นี่ ชมไม่ชอบนะคะพี่ๆดูให้ใช่เนาะ ชอบองค์ไหนแล้วค่อยทักมาหาน้องโทรมาหาน้องได้ไม่มีไลน์โทรเบอร์มาได้ที่ 0620890157 นะคะ <coughs> รายการต่อไปค่ะพี่ เป็นเหรียญค่ะนี่ ขอบบางมากเลยค่ะ บางแบบบางมาก นี่ รายการนี้ค่ะ700 บาทเช่นกันเนาะพี่เนาะ700 บาทเช่นกันนะคะนี่ ราคาน้องเป็นคนเปิดพี่เป็นคนปิดเราคุยกันได้ต่อรองได้เนาะพี่เนาะ น้องส่งขนส่งไปรษณีย์นะคะรายการต่อไปค่ะ นี่เลยกตัญญูปู่ให้เกินล้านรุ่นหนึ่งหลวงปู่ชูนะคะหลวงปู่ชูน้องขอ500 บาทเนาะพี่เนาะ2556นะคะ เผื่อใครชอบก็ทักมาได้ใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาทักมาหาน้องโบได้เลยนะ นี่เลย <coughs> ถ้าราคาที่มันเปิดสูงไปลองต่อกันได้คุยกันได้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย เนาะพี่เนาะ รายการนี้น้องเป็นคนเปิดค่ะ พี่เป็นคนปิด นี่ รายการต่อไปนะคะพี่นี่เลย หลวงพ่อแดงค่ะพี่ผิวหิ่งๆเดิมๆเลยนะนี่ตรงห่วงเป็นห่วงตันนะคะพี่สภาพเก่าปึกเลย นี่อ่ะพี่ชม ตรงห่วงมีบินบิน เขาเรียกว่าบินหรือเปล่าน้องก็ไม่รู้เนาะตรงสระอูก็ติดขอบเหรียญชิดเหรียญแบบนี้เลยนะ รายการนี้ค่ะขอที่700บาทนะคะ เอา600ดีกว่ารายการนี้เอา600เนาะพี่เนาะ600อ่ะ ห่วงตันนะคะ รายการนี้ รายการต่อไปนะคะพี่นี่เลยเป็น เนี่ยลักษณะแบบนี้นะคะ มีพระ เขาเรียกพระอะไรน้องไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนนะคะนี่ก็ ด้านหลังค่ะพระอาจารย์ลีเจ้าอาวาสวัดอโศกธาราม นี่ เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ รายการนี้ค่ะน้องเอา500บาทแล้วกันเนาะพี่เนาะ รายการนี้เอา500ค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระ25ศตวรรษนะรายการนี้ค่ะพี่นี่น้องเอา400บาทค่ะพี่รายการนี้นะ400บาทนี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ สภาพผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะพี่400 รายการสุดท้ายค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟค่ะพี่ นี่ เป็นรูปหล่อโบราณนะคะพี่ผิวทองเหลืองแบบนี้เลยนะ นี่ เงาเล่นแสงแบบนี้เลยรายการนี้น้องเปิดที่900บาทนะคะพี่900บาทเนาะ หลวงพ่อเงินวัดท่ามาไฟนานๆจะมานะคะนานๆจะเจอเนาะ พิมพ์นี่พิมพ์หน้าแบบนี้เลย ก็พี่ๆท่านใดนะคะชอบพารายการไหนทักมาหาน้องโบได้เลยนะที่ 0992107401 ค่ะ น้องลงคลิปไม่เกิน8โมงของทุกวัน อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ ทุกครั้งที่น้องลงคลิปน้องมันจะเด้งแจ้งเตือนให้กับพี่ๆเลย ส่วนช่วงเย็นนะคะ เราเจอกันเวลาเดิมเลยนะ ช่วงเย็นจะเป็นแฟนลงอีกทีนึงนะคะ พี่ๆก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยช่วงเช้าจะเป็นของน้องช่วงบ่ายบ่ายเย็นๆจะเป็นของแฟนนะคะ พี่ๆก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ทักมาหาน้องได้เลยเนาะพี่เนาะ รายการนี้900 บาทค่ะ ก็ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะคะ สามารถทักโทรมาได้ EP นี้ EP ที่ 229 นะคะ ยามเช้ากับน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ จิบแฟแลพระไปกับน้องเนาะพี่เนาะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมเข้ามาดูช่องน้องโบบารมีพระเครื่อง วันนี้เสียงอาจจะเอื่อยไปนิดนึงเพราะว่าแบบปวดหลังมากหลังแบบ เหมือนแบบมันบล็อกหลังแล้วผ่าคลอดเนาะแบบเหมือนหลังจะขาด <laughs> จริงๆแล้วพี่นะก็อ่ะ กลางคืนไม่ใช่เวลานอนตอนเช้านี่ต้องรีบตื่นมาอัดคลิปแล้วก็ลงคลิปให้พี่ๆได้ชมกันนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้4 โมงเย็นนี้เป็นวันของผู้พี่เนาะขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังค่ะ